ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักทุกท่านนะคะ ตื่นมาพักสว่างบรรยากาศดีค่ะ แดดแจ่มแดดจ้าค่ะ หนาวเย็นอยู่นะคะ บ้านของคุณแม่ค่ะ คุณแม่อวยพรให้ทหารกล้าทุกนายที่ปกปักรักษาคุ้มครองประเทศชาติอยู่ทุกวันนี้นะคะ ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองสยามเทวาธิราชเจ้าคุ้มครองหน่วยทหารกล้าของเราทุกนายนะคะ คุณแม่เอาใจช่วยค่ะ สู้ๆนะคะ ให้กำลังใจค่ะ ค่ะ คุณแม่มีผ้าตัดเสื้อค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาท สีนี้เป็นสีออกโทนสีโอรสนะคะ สวยงามมากค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาท ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ออกโทนสีจะออกโอรสก็ไม่เชิงโอรสนะคะ อมๆค่ะ อมๆค่ะ สวยค่ะ ใส่ออกบุญออกงานค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นเทศกาลสดใสโดดเด่นนะคะ ค่ะ โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาท สีนี้เป็นสีธรรมชาติพาสเทลค่ะ ค่ะ ออกโทนสีแบบ ค่ะ เหมือนในภาพก็ออกเป็นเหมือนชมพูอ่อนๆ แต่ไม่ใช่นะคะ เป็นเหมือนสีเปลือกไม้ค่ะ ค่ะ ไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทนะคะ ค่ะ จะไม่ค่อยชมพูเท่าไหร่นะคะ ออกเป็นสีเปลือกคล้ายๆสีเปลือกไข่ค่ะ สีเปลือกไข่ แต่ว่าแม่ดูในภาพมันเป็นเหมือนคล้ายๆชมพูแต่ไม่ใช่ค่ะ มันเป็นเปลือกไข่อมชมพูนิดหนึ่งค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็เรียกสีไม่ค่อยถูกนะคะ ค่ะ เปลือกไข่อมชมพูนิดหนึ่งค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทค่ะ ราคา2 เมตร800 บาทนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสีโอรสค่ะ ออกสีโอรสนะคะ ค่ะ นี่ก็2 เมตร800 บาทค่ะ คุณแม่ก็ขายแบบช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ย่ำแย่ค่ะ เราก็พอแต่ได้อยู่ได้กินค่ะ กำไรปลาทูเข่งหนึ่งเหมือนคุณแม่บอกนั่นแหละค่ะ โอรสค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะ ความยาว2 เมตรนะคะ ค่ะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะ2 เมตร800 บาท โอรสค่ะ โอรสอ่อนๆนะคะ ค่ะ ท่านจะเอาสีไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ ค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะ อันนี้งานขาวดำนะคะขาวดำมี4 เมตรค่ะ ค่ะเป็นงานขาวดำมี4 เมตร ค่ะ2 เมตร800 บาทเหมือนกันค่ะ ค่ะ4 เมตร8บวก8เป็น16เป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะตัดเสื้อได้ชุดหนึ่งนะคะ ค่ะท่านไหนจะเอาไปค่ะช่วงนี้ก็ ค่ะช่วงใส่ขาวดำก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ค่ะคุณแม่ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะเสียงนกกระจิบกระจอกบ้านของคุณแม่เยอะมากเลยค่ะ ค่ะก็ช่วยคุณแม่ขายของบริวารของคุณแม่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทค่ะ ค่ะนี่สีชมพูค่ะ2 เมตร800 บาทนะคะสีชมพูนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ อันนี้อยู่ที่ เขียวนะคะเขียวตองค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะเป็นตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะมองเห็นที่ไหมกระปุ่มกระป่ำคืองานไหมบ้านทุ่งยืนนะคะ ค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะ2 เมตร800 บาทผืนนี้ ออกโทนสีแต่ไม่มีหมายเลขนะคะ ค่ะสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะเป็นม่วงชมพูนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่2 เมตร800 บาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างนะคะ เป็นผ้าพื้นค่ะผ้าพื้นตัดเสื้อค่ะ ท่านอย่าไปตัดเสื้อค่ะออกงานดอกบุญก็นี้ค่ะเป็นน้ำเงินสดนะคะ ค่ะนี่ก็2 เมตรค่ะ ค่ะ2 เมตร800 บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะผืนนี้สีน้ำเงินนะคะ ค่ะท่านไหนอยากได้สีไหนก็โทรบอกโทรแจ้งคุณแม่ค่ะผืนนี้บานเย็นค่ะราคา2 เมตร800 บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ2 เมตร800 บาทค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ค่ะงานผ้าตัดเสื้อค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ